แต่สิ่งที่ผมอยากจะตอกย้ำก็คือ พรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์คือพรรคภูมิใจไทยครับพี่น้องครับ เขาไม่ได้แค่ร่วมรัฐบาลแล้วไม่ได้เห็นหัวพี่น้องประชาชนเขายังเป็นพรรคที่จะเสนอนำกัญชาเสรีมามอมเมาลูกหลานพี่น้องทุกคนครับรับได้ไหมครับรับไม่ได้นะครับรับไม่ได้ ถ้าเขาบอกมาบอกว่าสสเขตให้เลือกภูมิใจไทยสสพรรคให้เลือกเพื่อไทยไม่ได้นะครับถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นประยุทธ์จะกลับมาเองครับพี่น้อง
ในที่สุดพรบกัญชากัญชงก็เป็นพรรคภูมิใจไทยได้ประกาศเดินหน้าปัดฝุ่นผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้อีกครั้ง ภายหลังเคยถูกชะลอไประหว่างการพิจารณาวาระสองในสภาชุดที่แล้ว ซึ่งฝั่งภูมิใจไทยให้เหตุผลการเสนอกฎหมาย โดยอ้างอิงถึงคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ยกคำร้องของกลุ่มแพทย์ที่ยื่นฟ้องอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยสมัยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข กรณีปลดล็อกกัญชาออกมาเพื่อใช้ประโยชน์ โดยเหตุผลที่ศาลยกคำร้องระบุว่าผู้ร้องไม่ได้รับความเสียหายจากนโยบาย สิ่งที่ผู้ร้องกล่าวหากัญชาว่าใช้กันอย่างแพร่หลาย เกิดผลกระทบเชิงลบทางสังคม ล้วนแล้วแต่เป็นการคาดเดาถึงสิ่งที่ยังไม่เกิด ทำให้พรรคภูมิใจไทยถือว่านโยบายกัญชายังเป็นผลงานชิ้นโบแดงในยุคอนุทินกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุข แต่หากย้อนไปเมื่อการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ในสมัยสภาชุดที่แล้ว ได้มีการต่อสู้อย่างดุเดือด โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทย ที่ต่างออกตัวขัดขวางกฎหมายฉบับนี้ ขณะที่พรรคภูมิใจไทยในฐานะของเจ้าของร่างได้ออกมาอธิบายถึงสิ่งที่สังคมจะได้ประโยชน์จากมิติต่างๆ โดยเน้นไปที่การใช้กัญชาทางการแพทย์ แต่สุดท้ายพรบกัญชาก็พิจารณาไม่ทันสมัยประชุม ส่งผลให้ต้องแท้งกลางสภาตั้งแต่ชุดที่แล้ว แต่ทางพรรคภูมิใจไทยในฐานะผู้เสนอร่างก็ยืนยันว่าจะเสนอกฎหมายอีกครั้งในสมัยถัดไปจากนั้นหากย้อนไปในช่วงที่พรรคภูมิใจไทยเดินหน้าหาเสียงเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม ก็เป็นนโยบายกัญชาที่ถูกหยิบยกนำมาปราศัยชูโรงในหลายเวที แต่ก็เป็นพรรคเพื่อไทยนำโดยเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกขณะนั้นก็เปิดฉากคัดค้านนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเช่นกันด้วย แต่เมื่อผ่านการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมกลับเป็นพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยที่แปรเปลี่ยนมาจับมือเป็นพรรคร่วมรัฐบาล โดยอนุทินก็ได้ตอบชัดเจนว่าจากกรณีที่เคยฟ้องร้องเศรษฐาในคดีหมิ่นประมาทก่อนหน้านี้ ก็ได้ถอนฟ้องเพื่อเดินหน้าสู่การจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว จากนั้นในวันที่นายกเศรษฐาแถลงนโยบายรัฐบาล ก็ได้กล่าวต่อที่ประชุมรัฐสภา โดยระบุชัดเจนในเรื่องนี้ว่า รัฐบาลจะดำเนินแนวทางนโยบายการใช้ประโยชน์จากกัญชาทางการแพทย์ และสุขภาพ เพื่อสร้างมูลค่าในเชิงเศรษฐกิจ ขณะที่อนุทินได้ยืนยันว่าเนื้อหาในคำแถลงนโยบายนั้น ได้ผ่านการหารือร่วมระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลมาแล้ว จึงถือเป็นข้อสรุปร่วมกันทั้งหมด ดังนั้นเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปจนมาถึงการตั้งรัฐบาลเศรษฐาได้สำเร็จ ก็เป็นพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย ได้เปลี่ยนเป็นพันธมิตรทางการเมืองก็ต้องจับตาว่า ร่างพรบกัญชาฉบับเดิม เก้าสิบสี่ มาตรา ที่กำลังจะถูกเสนอเข้าสภาอีกครั้งจะมีข้อสรุปอย่างไร กับเดิมพันของพรรคภูมิใจไทย จากนโยบายกัญชาที่เป็นเรือธงตามที่เคยหาเสียงไว้ จะเกิดขึ้นได้จริงในรัฐบาลเศรษฐาหรือไม่